สวัสดีค่ะ
แกงใบขี้เหล็กค่ะ
วันนี้
ใบขี้เหล็กใส่ย่านางนะคะไม่ได้ใส่กะปิ
จะมาแนะนำนะคะข้าวสารกข
อันนี้ก็เป็นแกงหน่อไม้นะคะแกงหน่อไม้สด
43 นะคะ ข้าวสารกข 43เนี่ยเป็นข้าวสาร
อันนี้ก็แบบแกงเปิดแกงลาวนะคะแบบแกงแบบภาคอีสานนี่
ที่มีน้ำตาลน้อยนะคะเหมาะสำหรับคนเป็นเบาหวานนะคะ
อันนี้คนใต้แกงนะคะ
ทานกับอะไรก็ได้ค่ะทานกับแกงหรือทานกับ
แกงแบบภาคอีสาน อร่อยค่ะ
พวก ของทอดของผัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่อ้วนนะคะนี่ ปลอดสารนะคะ นี่หน่อไม้ก็ขึ้นเองตามธรรมชาติ
เนื้อสัมผัสของข้าวก็
นี่
จะเหนียวนุ่มนะคะ
ใบขี้เหล็กก็เก็บเองที่ต้นนะคะ
แล้วก็
ไม่ได้ซื้อมานะคะ
เหมือนเราหุงไว้ตอนเช้าแบบนี้ค่ะ ถึงตอนเที่ยงตอนเย็นเนี่ยข้าวก็ไม่แข็งขึ้นนะคะ ข้าวไม่เปลี่ยนสถานะนะคะ ก็คือเหมือนข้าวบางชนิดเนี่ย ถ้าเราหุงเช้าแล้วไปกินเที่ยงกินเย็นเนี่ย ข้าวจะแข็งนะคะ ข้าวจะเปลี่ยนสถานะนะคะ จากข้าวนิ่มเป็นข้าวแข็งเลย แต่ข้าวกข43นี้จะไม่เปลี่ยนสถานะค่ะ เช้านิ่มยังไง เที่ยงเย็นก็ยังนุ่มอยู่อย่างนั้นนะคะ เหนียวนุ่มนะคะ ไม่แฉะค่ะ <coughs> ทำข้าวต้มได้ค่ะ เหมาะที่จะ ทำข้าวต้มหรือว่าหุงทำข้าวผัดอะไรแบบเนี้ยทำได้หมดนะคะ <coughs> เพราะว่าเหมือนทางภาคใต้เนี่ย คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะรับประทานข้าวกข43นี้กันเยอะนะคะ เพราะว่าหลายคนนะคะที่ทานแล้วเขาบอกว่าน้ำตาลลดลงจากคนที่น้ำตาลเยอะๆแบบนี้นะคะ ก็หันมาทานข้าวกข43เนี้ย ทำให้น้ำตาลลดลง แล้วพอไปหาหมอเนี่ย หมอก็ เช็คน้ำตาลเช็คอะไรแบบนี้แล้วก็ลดยาลงนะคะ อันนี้ เห็นกับตาเพราะว่าเพื่อนเป็นเบาหวานแล้วก็เพื่อนก็ หันมากินข้าวกข43นี้มาหลายเดือนแล้ว พอหลังจากกินได้3เดือนเนี่ยก็ไปเช็คอีกเบาหวานก็น้ำตาลลดลงมากนะคะ แล้วหมอก็ลดยาลงแล้วค่ะตอนนี้ <coughs> ถ้าใครสนใจนะคะก็ทักมาได้ค่ะใต้คอมเมนต์นะคะ เป็นข้าวพื้นบ้านของทางภาคใต้นะคะ ข้าวกข43เนี่ย ถ้าหากว่าเป็นข้าวพื้นบ้านเนี่ย ถ้าเราไปหาซื้อตามในห้างไม่ค่อยมีนะคะ เราก็อันนี้เป็นข้าวออร์แกนิกด้วยค่ะ เป็นข้าวที่ว่า ในกลุ่มเกษตรอินทรีย์นะคะ ปลูกแล้วก็ปลูกเองสีเองนะคะ สีแล้วเขาก็ไม่ใส่สาร ฆ่าแมลงในข้าวสารนะคะอันนี้ แล้วก็การสีของ ชาวบ้านแบบนี้เขาก็ไม่ขัดจนเม็ดใสแบบนี้ไม่ขัดค่ะ กินอร่อยค่ะ กินแล้วก็อยู่ท้องอิ่มนานด้วยนะคะ อันนี้ก็ เกี่ยวกับข้าวสารนะคะ นี่พี่กลับมาอยู่บ้านเนี่ยก็ได้กินก็ดีใจนะ นานมากแล้วไม่ได้กินข้าวพันธุ์พื้นบ้านแบบนี้นะคะ เพราะว่าด้วยเรื่องการกลับมาอยู่บ้านเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะคะ ตอนกลับมาอยู่บ้านใหม่ๆเนี่ยกลายเป็นคนแปลกหน้าในหมู่บ้านไปเลยไม่มีใครรู้จักเราเพราะว่า พี่เนี่ย ไปอยู่ต่างจังหวัดต่างภาคเสียนาน30ปีนะคะ30ปีเนี่ยเหมือนอายุคนหนึ่งคนเลยนะคะพอเรากลับมาอยู่บ้านปุ๊บกลายเป็นคนแปลกหน้าใครไม่รู้จักเราเลย นะคะแต่ว่าด้วยความที่ เรามี คนรุ่นเก่าๆอยู่ที่ว่ารุ่นราวคราวเดียวกับเราเมื่อก่อนโน้นก็เราก็ไปสร้างมิตรสัมพันธ์กับเขา ไปมาหาสู่พูดคุยกันบ่อยๆแบบนี้ค่ะ เราก็ได้รู้จักเด็กรุ่นใหม่เจอเด็กรุ่นใหม่เราก็ ไปคุยไปถามไปช่วยเหลือ ลูกเขาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เราก็ช่วยสอนหนังสือให้แบบนี้ก็คือไปสร้าง มิตรสัมพันธ์ไว้นะคะ ข้อดีของการกลับมาอยู่บ้านก็ อีกข้อหนึ่งก็คือ เพื่อนบ้านก็จะแบบมีอะไรก็แบ่งปันนะคะอย่างเรื่องกับข้าวเรื่องอะไรแบบนี้ก็แบ่งปันกันมีอะไรก็แบ่งกันกินแล้วก็ กับข้าวอาหารก็ไม่แพงนะคะค่าใช้จ่ายก็ลดลงนะ อย่าง พวกผักพวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ไม่ต้องซื้อเพราะว่าเหมือนมะเขือพวงก็ขึ้นเองตามบ้านตามบริเวณบ้านผักบุ้งก็ เรามีหนองมีอะไรก็ผักบุ้งไปปล่อยไว้ผักบุ้งก็เราไม่ต้องซื้อ มะพร้าวเราก็ไม่ต้องซื้อพริก อะไรแบบนี้เราก็ไม่ต้องซื้อสิ่งที่เราปลูกเองได้เราก็ซื้อในเฉพาะส่วนที่เราทำไม่ได้วันหนึ่งอย่างมากเราก็ใช้ไม่ถึง100 บาทบางวันนะคะ แล้วแต่บางวันก็เกินเพราะว่าถ้าหากว่าอุปกรณ์ในครัวหมดเราก็อาจจะไปซื้อเยอะหน่อยนะคะอันนี้คือข้อดีนะ เราไม่ต้องซื้อทุกอย่างนะคะ อันนี้แกงหน่อไม้นั่งกินอยู่นะคะอันนี้ก็เพื่อนบ้านเอามาให้ รอดไปมื้อนี้เราไม่ต้องซื้อนะคะแล้วก็ อีกกะละมังหนึ่งก็แกงขี้เหล็ก อันนี้แกงขี้เหล็กเราก็ไปเก็บใบขี้เหล็กมาจากต้นขี้เหล็กข้างบ้านเราเราไม่ต้องซื้อปลอดสารปลอดภัยนะคะปลอดสารพิษ เราไม่ได้กินผักตลาดนะคะมันก็ดี นะคะ ทีนี้ใครที่คิดว่า อยากจะกลับมาอยู่บ้านนะคะต้องวางแผนดีๆนะคะแล้วต้องสืบเสาะดูด้วยว่าในหมู่บ้านเราเราทำอะไรได้บ้างเพื่อที่จะให้รายได้เพิ่มพูนมานะคะ อย่างเช่น เราต้องดูว่า คนในหมู่บ้านเราเขาทำอะไรกันนะ แล้วเราก็มองว่าเราจะไปสร้างอาชีพอะไรเพื่อให้เกิดรายได้กับตัวเราเนี่ยสำคัญนะคะ เพราะว่าแต่ละที่เนี่ยคนไม่นิยมที่จะไปใช้บริการ ของคนอื่นเลยเช่นกรณีใครเปิดร้านซักรีดแบบเนี้ย การเปิดร้านซักรีดเราต้องดูว่า คนทำงานเยอะไหม ถ้าคนทำงานเยอะเขาอาจจะไปใช้บริการร้านซักรีดอะไรแบบนี้นะคะ ก็ลองวางแผนให้ดีนะคะ แล้วก็ อาชีพอะไรอีกล่ะที่เราสามารถที่จะ ไปทำได้ในต่างจังหวัดค้าขายอะไรแบบนี้นะคะ เราก็ต้องดูชุมชนว่าหมู่บ้านที่เราอยู่นี้มันมี ร้านค้ากี่ร้านแล้ว หรือว่าร้าน ขายอาหารตามสั่ง หรือร้านขายข้าวแกงอะไรแบบนี้ ร้านกาแฟก็เราต้อง ดูชุมชน นะว่า คนขายเยอะหรือยังนะคะ เราก็วางแผนไว้นะคะ ว่าถ้าเรากลับไปอยู่บ้านของเราเนี่ยเราจะทำอะไรหรือทำสวนหรือเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนี่ยเราต้องดูอาชีพ ถ้าเราไม่อยากเป็นลูกจ้างใครเราต้องดูอาชีพที่มารองรับเรา เราไม่ต้องให้มีรายได้เยอะหรอก แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ย ให้เรามีรายได้เข้ามาบ้างวัน100 200 300แบบนี้ เพื่อที่ เราได้มีเงินไว้ใช้จ่าย เพราะเราไม่ได้เป็นลูกจ้างใครแล้ว เราก็ต้องวางแผนเรื่องรายได้นะคะ แต่ถ้าหากว่า ใครที่มีที่ดินอยู่นะคะ หรือจะเลี้ยงปลาแบบนี้ค่ะ ก็ได้นะคะ เลี้ยงปลาเนี่ย แล้วก็ หรือจะเปิดร้านเสริมสวยอะไรแบบนี้เราก็มองดูแต่ว่าต่างจังหวัดเนี่ย เราไปเปิดร้านเสริมสวยเนี่ย มันจะให้ ราคาเราจะ